กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้ยายเพิ่นกำลังนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะยามมื้อเช้าพี่น้องเพิ่นกำลังนึ่งข้าวเพิ่นกำลังข้างหม้อข้าวเนาะเพิ่นกำลังนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยข้างหม้อข้าวไว้เนาะโอ้เอาข้าวไปให้งัวกินบ่ยายอืมอืมสบายดียามมื้อเช้าเนาะยายเนาะเป็นจั่งใดตื่นเช้ามามีแฮงอยู่บ่บ่ได้เมื่อยได้หยังบ่อืมนึ่งข้าวข้างหม้อข้าวไว้หมดหลานชายจักไปไสดอกไปอั่น
งงงง
อืม
งง
มื้อนี้สงสัยเฮ็ดเวียกหนักเนาะพี่น้องคงเฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ยโอ้เทคานยังข้างเดียวหั้นเนาะอืมยังข้างเดียวกะแล้วเอาขี้ดินมาใส่บัดนี้สิได้เทพื้นอยู่บ่เนาะให้มุงไปซะก่อน <laughs> โอ้อันน่ะแทกไว้น่ะคือสิเอาไม้ต่อบ่พ่อเฒ่า
อืม
สิเอาไม้ต่อขึ้นบ่น่ะ
อืม
เออยังสิหาไม้ต่ออยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าสั่งเสามาผิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดแหละสั่งเสามาผิดก็เลยสิเอาไม้ต่อให้มันสูงขึ้นอืมแต่แรกๆเราก็งงๆว่าเฮ็ดทรงอันโมเดิร์นคือสิเป็นแบบนี้ว่ะเบิ่งเสามันต่ำเด้เนาะพี่น้อง
อืม
สั่งผิดเนาะ
อืมอืมอืม
เพิ่นสั่งเสาผิดอันนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆลำมันเอามาเฮ็ดหยังแม่เฒ่าเสียมาปลูกอยู่นาบ่เออสิมาปลูกปลูกกันนาก็บ่แม่นนาเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเป็นนาเขาเจ้าแบบว่าเขาเจ้าบ่เฮ็ดไปนะเขาเจ้าอั่นแบบว่ามีอยู่มีกินน่ะนะเขาเจ้ามีแบบว่าร้านขายเครื่องขายของเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะลูกเต้าเขาเจ้าก็มีครอบครัวแบบนี้นะเพิ่นก็เลยอั่นเขาเจ้าก็เลยบ่ได้เฮ็ดเพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดนาเขาเจ้า เฮ็ดนาคนอื่นพี่น้อง นาเพิ่นเองบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย นาเพิ่นเองน่ะบ่มี มีเท่าที่เห็นนี่แหละพี่น้อง มีเท่านี้แหละเนาะ แต่มื้อนี้ มามื้อนี้แปลก <laughs> ยายใส่เสื้อตัวใหม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเสื้อซื้อมาเมื่อวานนี่นะบ่เออ ดีใจบ่ได้ใส่เสื้อใหม่นี่ อืมยิ้มเปื่อยๆพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ยายได้ใส่เสื้อตัวใหม่ แต่ก่อนนั้นยายใส่เสื้อตัวเก่า มันหกเจ็ดมื้อบ่ มามื้อนี้บรรยากาศสดชื่น ยามเช้าๆแจ่มใสเนาะ ใส่เสื้อใหม่ยิ้มเปื่อยๆ เพิ่นก็คือสิมีกำลังใจดีและลูกหลานมาหลินมา เยี่ยมคุมื้อ ของกินก็กินปลากระป๋องบ่แม่ใหญ่ อืม ยังดีอยู่มีแนวกินอาหารการกิน นั่งเผาหดข้าวยามมื้อเช้าพี่น้อง มาให้กำลังใจยาย เป็ดไก่นี่คือบ่ได้เกลือยาย
บ่มีบ่แก่
บ่มีห้ำบ่ เออ เป็ดไก่ก็กินธรรมชาติพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เกลือเนาะ เพิ่นบ่มีห้ำบ่บ่มีข้าวเกลือคันว่าข้าวก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าประหยัดประหยัดไว้กินเจ้าของว่าซั่นซะมันมีบ่หลายเนาะ มีบ่หลายก็เลยประหยัดไว้กินเจ้าของ เป็ดไก่ก็ <coughs> หากินหญ้ากินหยังไป กินกินไปหั้นแหละเนาะ <coughs> ส่วนที่มีก็ไว้กินตัวเองไว้กินเจ้าของ เพิ่นก็ ประหยัดเนาะคำว่าได้อยู่ดอกเงินที่ ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้แต่เพิ่นก็ประหยัดไว้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานพี่น้องเอ้ย คือแนวนี้แหละประหยัดไว้เฮ็ดเรือนเนาะ ไว้ซื้อหลังหลังกะสี หลังคาเรือน พอได้อยู่พอได้เซาพอได้พักอาศัยพี่น้อง พอเฒ่าสิเฮ็ดอัน ไม้เทคานบ่ เออ ตัดแปลงไม้เฮ็ดไม้เทคาน เทคานเอาเอง เฮ็ดเอง คันว่าสร้างก็ต้องได้จ้างก็แพงอีกเนาะ แต่ว่าเฮ็ดไปเองอันนั้นเด้อัน อันหยังก็ญาติอันที่ว่าเพิ่นมาซอยเพิ่นยังสิมาซอยอยู่แต่ว่า
บ่
เอาบ่ได้มาแล้วบ่
อืมบ่มา
โอ้เพิ่นก็มาซอยตั้งซื่อๆหั้นแหละเนาะ คันว่ามาซอยจนแล้วก็ <laughs> คือสิได้จ้างเงินเพิ่นคือว่าแหละเนาะคุมื้อนี้แบบว่าหาเงินยากว่าซั่นซะ ซอยเหือซอยแฮงก็ซอยได้แต่แบบว่ายกเสาตั้งเสาคือเฮาอั่น อันบอกกันชาวบ้านยกเสาซอยแหละพี่น้อง กายหากก็เฮ็ดเองเนาะ พี่น้องก็ซอยได้ส่ำนั้นแหละไผก็ ไทกลางบ้านว่าซั่นซะครอบครัวไผมันเนาะ เขาเจ้าคันบ่จ้างเงินเขาเจ้าจั่งมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮาบัดมีงบบ่หลายเนาะเฮาก็เฮ็ดเอง เดี๋ยวว่างๆเฮาสิมาซอย มาซอยอั่นหิ้วปูนหิ้วหยัง เฮือนเพิ่นพี่น้อง ลมพัดมาบาดเดียว คือว่าไปเลย ตายาย โอ้อัดงัวเข้ามาบ่ แม่นแหละกลางคืนเขามาวนเนาะเสียงดัง นอนในหลุมนี่แต่ว่าแม่เฒ่า นอนนี่แต่ว่า
แล้วมาจะเสียเอาแอลสับได้
โอ้
แอลมัน เสียเอาสับได้แอล คือสามก้อน
ก็ประมาณลื่นหัวเข่าขึ้นมา
แต่ว่าเราประมาณสำนีได้เนาะนี่เนาะ แม่นบ่ สำนีเนาะ
ต่ำเลยอะไรก็เป็นกับเขาก็ไปเลย
สำนีบ่
ได้
สามก้อน ประมาณนี้เลยเนาะสามก้อนเนาะ
เออประมาณนั้นแหละ
พอดีเลยเลยว่าข่าวขึ้นมาเนาะพอดีงามสำ
อืม
สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะ เมื่อนี้มาบ้านแม่เฒ่าแต่เด็กแต่ดื่น
อืม
มาเบิ่งว่าเพิ่นนึ่งข้าวเพิ่นสิเฮ็ดกินหยังเนาะพี่น้อง
<laughs> แม่น ตอนนี้เพิ่นยัง
โอ้เจ้าเจ้านอนอยู่ตาราง
เพิ่นได้สูทใหม่ได้มื้อนี้ได้เสื้อตัวใหม่ใส่
เออนอนในตารางอืม
ฝนบ่ตกนอนในตารางนี่แล้วมันจั่งดีขึ้นไปก็ อันตราย
อื
<coughs>
ม แม่เฒ่านอนอยู่ไส
ขึ้นไปอันตรายเนาะเพราะว่าทางขึ้นน่ะ ไม้มันอยากหักอยากหยังพู้นแหละ จักหน่อยตกลงมาเฮ็ดจั่งใดเนาะผู้เฒ่าแฮ่งผู้เฒ่าซ้ำ นอนตารางน่ะดีแล้ว
เออไปถามเสียแน่นะขึ้นไปบ่
นอนกับที่เลย เด้เพิ่นสิเอาไม้มาต่ออยู่ที่ที่เพิ่นแทกนั่นเด้น่ะ
สั่งแบบว่าสั่งเสาพิษพี่น้องเอ้ย
แม่นสั่งเสาผิด
สั่งเสาพิษแล้วก็เลยก็ต้องเอาไม้มาแน่เพราะว่าสิเทปูนขึ้นอีกเนาะ เห็นได้แล้วมันพิษขาดไปแล้ว
แม่น สั่งเสาผิด
บ้าจ้ะ เออแล้วพระพระพระ ทีแม่สาวเขาเจ้าหมากไว้หนูบอกเขาเจ้าให้เทปูนขึ้นไปนะ ฮะ
ก็นั่นแล้วสิเทปูนขึ้นไปนั่นแหละ
ที่เขาเจ้าหมากไว้นะบอกเขาให้เทปูนขึ้นไปนะ
เออมันก็ ตีหัวเขา เอาเหล็กมัดบานมัดเอาใส่ตามเลย
โอ้เพิ่นสิเทเสา
ตามใหม่ที่เขาอันมาไว้เนาะ
ก็เล่าแหละแทกเองนั่น
ไม่อันแปลว่าไม่มันสิยั่วมันดอกเทศกว่ามันมันได้แต่รัก แล้วครับ เอาตัวนี้
ก็สิทรงโมเดิร์นคือเพิ่นเว้าหั้นแหละ
แล้วก็ทอกกูลงเลย
เออเออ เพราะว่าตาตาที่เจ้าเห็นเนาะ
มันก็เป็นตาเบิ่งแหละ <coughs> แต่กี้อัน แต่กี้ลูกหลานมาก็งงว่าจักสิเฮ็ดทรงใดว่าซั่น <laughs>
แต่ว่าต้นมันมันสิยั่วซื้ออะไรนะ
งงงงว่าเฮือนแม่เฒ่าจักว่าสิเป็นทรงอันหมาหอนหรือหมาเหงาว่ะ
คันคันแบบนี้อยู่จักทรงอยู่แล้ว
<laughs>
เออดูแล้วว่าสิโตตัวมันคันตัวนี้นะ
คัน คันคันบอกเอาไปสาวใส่นะว่า กับม้าเงาสะอาดแล้ว
<laughs>
บ่แม่นม้างอนเนาะบ่เนาะ
เพิ่นสั่งเสาผิดพี่น้องเอ้ยแล้วเพิ่นก็สิเทปูนขึ้นไปให้มันเป็นทรงเนาะ
มีพูดมีหลายนี่แล้ว
เทปูนขึ้นไปให้มันเป็นทรง
ต่อ ติดต่อ
พอเฒ่าแล้วว่า
<laughs>
ม้าแงนเนาะ
คันว่าอยากได้ แม้นอันนี้น่ะนะต่อโต๊ะกลางคือต่ออีกนี่
อืม
ต่อกลางคือไปอีกจักสักห้าสิบเซน
อืม
ว่าจะแงะเติบแหละทำนี่ อ่ะพอแล้วแล้วตัวนี้ บาทนี้ที่มีตัวหนึ่งที่มาทบกับกับตัวนี้ได้บาทที่มาเข้ากัน
เออ
มันมีรัก ชาวบ้านเด้มันสิเข้ากับตัวนี้ได้บาท
อ๋อ อ๋อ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 
และเอาไม้นี่ใช้
อ๋อ อ๋อแล้ว <laughs> อ๋อแล้วบัดนี้อ๋ออ๋อแล้ว
<laughs>
ว่ามัน
ตะกี้ตะกี้งง
ตัวหันต่อตัวนี้ยังยังบ่ทันรู้จักมันหนา
อ๋อ
หันต่อตัวนี้เขา
พี่น้อง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนพี่น้องสบายดีติดตามยายต่อตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ